มา ถ่ายบรรยากาศ สวนหย่อมหน้าหมู่บ้านนะครับบรรยากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้า มีลมเย็นๆครับ พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ สวนหย่อมกลางหมู่บ้านครับ วันนี้อากาศดีมากครับลมเย็นๆเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการครับ บรรยากาศโอเคครับวันนี้เยี่ยมเลย ดูบรรยากาศกันครับ หนาวแล้วเด้อ ลมเย็นๆครับสวนหย่อมของหมู่บ้านนะครับ มาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยไม่มี เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด ถ้ามาช่วงบ่ายๆค่ำๆก็จะมีเด็กๆมาเล่น ในตรงนี้ครับก็จะไม่สะดวกที่จะถ่าย เพราะเดี๋ยวจะไปติดเด็กติดผู้ปกครองนะครับ เพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับสวนหย่อมในหมู่บ้านที่ลุงมิตรอยู่นะครับบ้านเจ้านาย ร่มรื่นดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นจานนะครับ ต้น ภาษาภาคกลางไม่รู้ชื่ออะไรนะครับแต่ว่าบ้านผมเรียกต้นจาน ต้นจานใหญ่ครับ เรามาปลูก ถ้าช่วงเช้าๆก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกาย ในนี้นะครับ เอาเพื่อนๆมาเดินชมนะครับ บรรยากาศโดยรอบ สวนหย่อมหน้าหมู่บ้านครับ สวนหย่อมของหมู่บ้าน อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับเข้าประตูป้อมยามผ่านเข้ามาก็จะเจอบริเวณนี้ เป็นสวนหย่อม พื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านครับผม ร่มรื่นดี วันนี้มีโอกาสมาเดินช่วงสายๆ ก็จะไม่มีคนอื่นมา เดินเท่าไหร่นะครับก็จะสะดวกหน่อย ไม่งั้นจะมีเจ้าหน้าที่กวาดใบไม้ทำความสะอาดแม่บ้าน ก็จะเดินตรงนี้ไม่สะดวกครับแล้วเราจะถ่ายอะไร ตอนนี้ก็คือต้นจามจุรีครับ จามจุรีครับ จามจุรีของหมู่บ้าน ก็โดนล้อมมาปลูกนั่นแหละ แล้วก็ก็ใหญ่ใช้ได้ครับเอาหมู่บ้านตัวนี้ประมาณสามปีสี่ปีแล้วครับ ถึงจะไม่เก่ามากแต่ก็ดูมั่นคงแข็งแรงนะครับจามจุรี ให้ร่มเงาแต่ฟอร์มสวยนะครับฟอร์มสวยมากๆแต่กิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหญ่เลย คลุมพื้นที่ให้ร่มเงา จามจุรี อาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนที่เมืองกาญนะครับแต่ว่าถือว่าสวยงามอยู่ครับ ฟอร์มสวยครับ แตกกิ่งก้านสาขา บรรยากาศโดยรอบของสวนหย่อมกลางหมู่บ้านครับ วันนี้มีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ รับหน้าหนาวหน่อย บรรยากาศหน้าหนาวครับ มีแดดอ่อนๆ มีลมพัดเอื่อยๆ สดชื่นครับ วันเสาร์ครับ วันเสาร์ จามจุรี หรือฉำฉา เรียกฉำฉาก็ได้ จามจุรีก็ได้ หรือจะเรียกต้นก้ามปูก็ได้นะครับ เพราะว่าใบมันก็คือส่วนผสมในดินที่ปลูกต้นไม้นะครับ ใบก้ามปู เป็นพืชตระกูลถั่วที่ต้นใหญ่มากนะครับ พืชตระกูลถั่วไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นถั่วยักษ์ขนาดนี้ ฉำฉาหรือจามจุรี ทำไมเป็นพืชในตระกูลถั่วไปได้ ใบมัน กวาดไปผสมกับดินปลูกต้นไม้นะครับ โอเคเราก็เดินมาทางนี้ อันนี้คือต้นแคนาครับ แคนาก็จะ ล้อมมาปลูกเหมือนกันครับ เป็นไม้ประดับในสวน ก็ร่มรื่นเลยนะครับ ร่มรื่นดี พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศอากาศดีๆนะครับ วันนี้ ในสวนหย่อม ของหมู่บ้านที่ลุงมิตรทำงานอยู่นะครับ มีโอกาสได้เข้ามาถ่าย ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะมี พนักงานทำความสะอาดมากวาดใบไม้ก็จะถ่ายไม่สะดวกนะครับ ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำเด็กๆก็จะมาเล่นของเล่นตรงนี้ ก็จะถ่ายไม่สะดวก มีเด็กๆนะครับ อันนี้คือต้นหูกระจงครับ หูกระจง ก็จะเป็นไม้ที่เอามาปลูกประดับในสวนเยอะนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ มันมีหนอน มีหนอนที่มีขน มีขนพิษ ขน แสบๆเลยครับ ถ้าโดนมันจะอยู่ตามใบของหูกระจงนี้นะครับ เดินใต้ต้นหูกระจงต้นระวัง มันชอบมีหนอนกินใบที่มีขนเป็นพิษนะครับ โดนตัวเราจะคันแสบ ก็เรียกหนอนพิษ หูกระจงครับ ต้นนี้ ก็จะนิยมมาปลูกประดับในสวนนะครับ แต่ว่าคนทำความสะอาดไม่ชอบนะครับ เพราะว่าใบมันร่วงกวาดลำบาก มันเป็นใบเล็กๆนะครับ ใบหูกระจง มี ของเล่นให้เด็กๆ บรรยากาศโดยรอบของ สวนหย่อมในหมู่บ้านครับผม ก็จะกว้างขวางพอสมควรนะครับ ต้นจาน ทองกวาว ภาษาภาคกลางเรียกทองกวาวนะ ลุงมิตรจำชื่อไม่ได้เพิ่งนึกออก ทองกวาว แต่ภาษาภาคอีสานเรียกต้นจานครับ แต่ภาษาพื้นถิ่นทางภาคเหนือเรียกอะไรนะ ใครนึกชื่อออกได้ ต้นจานครับ ใหญ่ใช้ได้นะครับอายุน่าจะหลายปีอยู่ล้อมมา โอ้แม่ดอกจานยามเจ้าเบ่งบาน แดงใจ วายเจ้าสีบ่คิดฮอดอายแน่บ่แม่ดอกจาน ไปเรื่อยเลยลุง ครับแดด ออกแล้วครับแดดแรงแดดหน้าหนาว นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับรวมๆ ของ อ่าสวนหย่อมกลางหมู่บ้านครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนะครับ อันนี้ เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการ <laughs> มีลมพัดครับ มีลม ถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ค่อยร้อนครับวันนี้เพราะว่าลมพัดเย็นๆมาก ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับอัปเดตงาน วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวสายๆก็จะไปต่อแล้วครับ มีเวลาแวะเข้ามาเพราะว่าช่วงเช้าๆก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายมีเจ้าหน้าที่กวาดใบไม้ทำความสะอาดตรงนี้มันก็จะถ่ายไม่สะดวกนะครับ ถ้าช่วงเย็นก็จะเป็นเด็กๆมาเล่น สนามเด็กเล่นตรงนี้นะครับสนามหญ้าตรงนี้ อาจจะถ่ายไม่สะดวก นี้เหมาะที่สุดแสงก็กำลังสวยครับ แสงสวยนะครับ มีลมพัดแรงอยู่ เดี๋ยวพาเดินกลับไปที่รถครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดู สวนหย่อมในหมู่บ้านที่ลุงมิตรทำงานอยู่ครับ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่น ส่วนมากหลักๆก็ในสวนหย่อมในหมู่บ้านก็จะเป็นพวกแคนาแบบนี้นะครับแคนาแล้วก็ จามจุลี หมูกระจงอะไรพวกนี้ไม้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีต้น ทองกวาวบ้างนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะใช้บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ใช้นะครับ ทองกวาวครับหรือว่าต้นจานภาษาบ้านผม จะมีร่มรื่นครับมีสนามเด็กเล่น บรรยากาศโดยรวมๆครับผม ให้เพื่อนๆรับชม วันนี้อากาศดีครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว โอเคนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับพามาเดินชมสวนหย่อม หน้าหมู่บ้านครับหวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลิน ให้ชมบรรยากาศความร่มรื่นของ สวนหย่อมในหมู่บ้านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ